เมืองเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ฐานทัพแห่งหนึ่ง ครอบครัวของการอาศัยอยู่ในบ้านที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ แม้จะสงบเงียบแต่ก็อยู่ไม่ไกลจากแนวปะทะทางชายแดน การเด็กชายวัย10 ขวบ ร่าเริง ฉลาด ใฝ่ฝันอยากเป็นทหารเหมือนพ่อ แต่ก็รักและเคารพแม่ที่เป็นพยาบาลสนาม พ่อ ร้อยโทภาคิน นายทหารผู้แข็งแกร่ง ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ เชื่อในเกียรติของนักรบ แม่พยาบาลออนนี พยาบาลสนามที่อ่อนโยนและมีจิตใจเมตตา มองโลกในแง่มุมของการช่วยเหลือมากกว่าการต่อสู้ แสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่านหน้าต่างไม้ของบ้านหลังเล็ก การวิ่งออกไปในสวนหลังบ้าน โบกมือให้พ่อที่กำลังสวมชุดทหารเต็มยศเตรียมออกปฏิบัติหน้าที่ การตื่นเต้นเสมอเมื่อเห็นพ่อแต่งเครื่องแบบ เขายืนตรงและทำท่าตะเบะเลียนแบบพ่อ พร้อมพูดอย่างภาคภูมิใจว่า โตขึ้นผมจะเป็นทหารเหมือนพ่อ จะได้ปกป้องทุกคน พ่อหัวเราะก่อนลูบหัวลูกชายแล้วพูดว่า ดีมากลูก ทหารต้องมีวินัยและกล้าหาญ ขณะที่พ่อกำลังจะขึ้นรถออกไปปฏิบัติหน้าที่ แม่เดินเข้ามาในครัวพร้อมกับกล่องปฐมพยาบาล การเห็นแม่เตรียมยาและอุปกรณ์รักษาก็สงสัย เลยถามแม่ว่า แม่ก็ช่วยพ่อรบใช่ไหม แม่หัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า แม่ไม่ได้รบ แต่แม่ช่วยรักษาคนเจ็บไงลูก การขมวดคิ้วแล้วพูดว่า แต่พ่อบอกว่าทหารต้องปกป้องคนไม่ให้เป็นอันตราย แม่ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วนั่งลงข้างๆการก่อนจะอธิบาย ใช่จ๊ะ ทหารปกป้องผู้คนจากภัยอันตราย แต่หมอก็ช่วยชีวิตทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ฝ่ายไหน คำพูดของแม่ทำให้การนิ่งคิด คืนนั้นมีเสียงไซเรนดังขึ้นในค่ายทหาร เสียงปืนไกลๆ ทำให้บรรยากาศเงียบสงัดกลายเป็นตึงเครียด ไม่นานนัก รถพยาบาลทหารแล่นเข้ามาจอดที่โรงพยาบาลสนามใกล้บ้าน การเห็นทหารบาดเจ็บถูกหามลงจากรถ แม่รีบวิ่งเข้าไปช่วยรักษาพวกเขา พ่อของการกลับมาพร้อมกับแผลที่แขน เขาพยายามบอกว่าเป็นแค่แผลเล็กๆ แต่แม่ก็ยังทำแผลให้ด้วยความเป็นห่วง ในระหว่างที่แม่รักษาพ่อ การสังเกตเห็นทหารนายหนึ่งถูกพยาบาลคนอื่นช่วยไว้ ชายคนนั้นไม่ได้สวมเครื่องแบบเดียวกับพ่อของเขา การรู้ได้ทันทีว่าชายคนนั้นเป็นศัตรู การเดินไปหาแม่แล้วถามเบาๆว่า แม่ ทำไมแม่ต้องช่วยคนที่เป็นศัตรูของพ่อ แม่หยุดชั่วครู่ก่อนจะยิ้มอ่อนโยนแล้วพูดว่า ลูกเอ๋ย ตอนนี้เขาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นคนเจ็บที่ต้องการความช่วยเหลือ การเงียบไปสักพักก่อนจะพูดขึ้นว่า แล้วถ้าผมเป็นทหาร ผมต้องฆ่าคนแบบนี้ใช่ไหม พ่อของการที่นั่งอยู่ข้างๆ มองลูกชายด้วยสายตาแน่วแน่ก่อนจะพูดขึ้นว่า ทหารไม่ได้อยากฆ่าใคร แต่บางครั้งเราต้องทำเพื่อปกป้องคนที่เรารัก แม่จับไหล่การเบาๆ แล้วเสริมว่า แต่หมอไม่ต้องเลือกว่าคนไหนคือศัตรู หมอช่วยชีวิตทุกคน คำพูดของทั้งพ่อและแม่ทำให้การเกิดความขัดแย้งในใจ คืนนั้นการนอนไม่หลับ เขาเฝ้าคิดถึงคำพูดของพ่อและแม่ ทหารปกป้องคนที่เขารัก แต่หมอช่วยชีวิตทุกคน เราต้องฆ่าเพื่อปกป้อง หรือช่วยชีวิตเพื่อเปลี่ยนแปลง ในใจของเด็กชายมีสองความฝันเขาอยากเป็นทหารที่กล้าหาญเหมือนพ่อ แต่ก็อยากเป็นหมอที่ช่วยชีวิตเหมือนแม่ เขาจึงพูดกับตัวเองว่า ถ้าเราเลือกไม่ได้ บางทีเราอาจเป็นทั้งสองอย่างได้ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว คำสาบานสองบทบาทที่จะหล่อหลอมชีวิตของการในอนาคต การวัย 18 ปี ยืนอยู่หน้ากระจกในห้องของเขา มองไปที่รูปถ่ายของครอบครัว ในรูปพ่อของเขาร้อยโทภาคิน อยู่ในชุดเครื่องแบบทหาร ยืนอย่างภาคภูมิ ข้างๆกัน แม่ของเขาพยาบาลออนนี อยู่ในชุดขาวของแพทย์สนาม รอยยิ้มอ่อนโยนของแม่สะท้อนถึงจิตใจแห่งการช่วยเหลือ และตรงกลางคือการในวัยเด็กที่เคยบอกว่าอยากเป็นทั้งทหารและหมอ เวลาผ่านไป เขาต้องเลือกเส้นทางของตัวเองแล้ว เขาสอบติดทั้งโรงเรียนนายร้อยและคณะแพทยศาสตร์ แต่เขาเลือกไม่ได้ ในเย็นวันหนึ่ง พ่อพาการไปที่ฐานทัพเพื่อให้เขาเห็นชีวิตของทหาร เสียงตะโกนของครูฝึกดังขึ้นจากสนามฝึก ทหารหนุ่มฝึกหนักเพื่อเตรียมรับมือกับสงคราม พ่อของการยืนมองพวกเขาด้วยสายตาภาคภูมิ พ่อพูดกับการด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การทหารต้องแข็งแกร่ง เพราะเรามีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ปกป้องครอบครัว หากไม่มีทหาร ใครจะปกป้องคนที่อ่อนแอ พ่อพาการไปพบกับนายพลทหารรุ่นพี่ที่เล่าเรื่องวีรกรรมของกองทัพ นายพลพูดถึงการเสียสละของทหารหลายคนที่สละชีวิตเพื่อให้ประเทศปลอดภัย การถ้าเธออยากรับใช้ชาติ นี่คือเส้นทางที่สมเกียรติ การรับฟังอย่างตั้งใจ เขาอยากปกป้องคนอื่น อยากเป็นคนที่แข็งแกร่ง แต่เขายังคงคิดถึงคำพูดของแม่ คืนนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน การเห็นแม่กำลังทำแผลให้เด็กหญิงตัวเล็กที่ถูกพ่อแม่ทิ้งไว้หน้าคลินิก เด็กหญิงตัวสั่นเพราะบาดแผลและความกลัว แม่ของการยิ้มให้เด็กหญิงอย่างอ่อนโยน หนูไม่ต้องกลัวนะลูก แม่จะช่วยหนูเอง หลังจากพาเด็กหญิงไปพัก การถามแม่ว่า แม่ ทำไมแม่ถึงอยากเป็นหมอ แม่ถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะตอบ เพราะแม่อยากเห็นชีวิตที่รอดมากกว่าชีวิตที่ดับไป ลูกจำได้ไหม ตอนเด็กๆ ลูกเคยสงสัยว่าทำไมแม่ช่วยชีวิตศัตรู ก็เพราะแม่เชื่อว่าทุกชีวิตมีค่า ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ฝ่ายไหน แม่เปิดตู้หยิบกล่องเก่าๆ ออกมาข้างในคือ จดหมายขอบคุณจากทหารที่แม่เคยช่วยชีวิต บางคนเป็นทหารไทย บางคนเป็นทหารฝ่ายตรงข้าม แต่ทุกคนต่างขอบคุณที่แม่ช่วยพวกเขาให้รอด แม่จับมือกันแล้วพูดว่า ทหารปกป้องประเทศชาติด้วยอาวุธ แต่หมอปกป้องชีวิตด้วยหัวใจ ลูกอยากเป็นแบบไหนล่ะ ขณะที่การยังลังเล เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พ่อของเขาได้รับบาดเจ็บจากภารกิจลับ กระสุนเฉียดเข้าที่ท้อง พ่อถูกส่งตัวกลับมารักษาในโรงพยาบาลทหาร การรีบไปเยี่ยมพ่อ แต่พ่อยังฝืนยิ้มและพูดว่า อย่ากังวล พ่อเคยเจ็บหนักกว่านี้ แต่การเห็นความทรมานของพ่อ และเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ในห้องผ่าตัด การมองดูหมอและพยาบาลช่วยกันรักษาพ่อของเขา ทุกวินาทีคือความเป็นความตาย หัวใจของเขาเต้นแรง เขาอยากเป็นคนที่ช่วยชีวิตพ่อได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาตระหนักว่า การช่วยชีวิตสำคัญกว่าการต่อสู้ หลังจากพ่อฟื้นขึ้น การตัดสินใจบอกกับพ่อและแม่ว่า ผมจะเป็นหมอ แต่จะเป็นหมอทหาร พ่อและแม่มองหน้ากัน ก่อนที่พ่อจะหัวเราะเบาๆ และตบไหล่ลูกชาย งั้นลูกก็ต้องเป็นหมอที่เข้มแข็งที่สุด แม่ยิ้มและพูดว่า และอย่าลืมว่าลูกต้องช่วยทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร นี่คือจุดเริ่มต้นของคำสาบานสองบทบาทที่การเลือกเดิน เขาเข้าศึกษาในคณะแพทยศาสตร์ของกองทัพ และเตรียมตัวเข้าสู่สนามรบในฐานะศัลยแพทย์ทหาร ปีแรกของการในฐานะศัลยแพทย์ทหาร การอายุ 25 ปี เป็นหมอประจำหน่วยรบพิเศษที่ประจำการอยู่แนวหน้า เขาสวมชุดแพทย์สนาม มีปืนพกติดตัวตามระเบียบ แต่เขาไม่เคยคิดจะใช้มัน สงครามปะทุขึ้น กองทัพของเขาต้องปะทะกับฝ่ายกบฏที่กำลังรุกคืบเข้ามา โรงพยาบาลสนามเต็มไปด้วยเสียงร้องของทหารที่บาดเจ็บ การวิ่งไปมาระหว่างเต็นท์พยาบาล ทำงานโดยไม่หยุดพัก เลือดสาดกระจายเต็มมือ แต่เขาไม่มีเวลาหยุดคิดถึงมัน เราต้องห้ามเลือดเดี๋ยวนี้ เอาผ้ากดไว้ให้แน่น เขาตะโกนสั่งพยาบาลสนาม บางครั้งคนไข้รอด บางครั้งเขาต้องยอมรับความจริงว่าไม่สามารถช่วยได้ทุกคน แต่ในขณะเดียวกัน เสียงปืนและเสียงระเบิดก็ดังขึ้นใกล้ขึ้นทุกที ค่ำวันหนึ่ง ค่ายทหารของเขาถูกโจมตี เสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้น กองกำลังฝ่ายตรงข้ามบุกประชิด ทหารส่วนใหญ่รีบคว้าอาวุธเพื่อเข้าสู่แนวปะทะ แต่การยังอยู่ในเต็นท์ผ่าตัดกำลังช่วยชีวิตเพื่อนทหารที่กระสุนฝังในปอด เสียงระเบิดทำให้ไฟดับทั้งค่าย คำสั่งจากผู้บังคับบัญชาดังขึ้นผ่านวิทยุ หมอ พวกมันบุกเข้ามาแล้ว หยิบปืนแล้วออกมาช่วยยิง มือของการสั่นเล็กน้อย เขาควรทำยังไง เขายังต้องช่วยชีวิตทหารที่นอนเลือดท่วมบนเตียง แต่ถ้าเขาไม่ออกไปช่วย พวกเพื่อนทหารของเขาอาจจะถูกสังหาร ฉันเป็นหมอหรือเป็นทหาร นี่คือคำถามที่เขาเผชิญหน้าอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก เสี้ยววินาทีที่ต้องตัดสินใจ การคว้าปืนที่เหน็บไว้ข้างเอว แต่ก่อนที่เขาจะออกไป เสียงครวญครางของทหารบาดเจ็บก็ดังขึ้น หมอ ช่วยผมด้วย เขามองไปที่ชายที่ใกล้ตายตรงหน้า แล้วนึกถึงคำพูดของแม่ หมอช่วยชีวิตทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร เขาตัดสินใจวางปืน แล้วหยิบมีดผ่าตัดแทน ฉันจะอยู่ที่นี่ เขาบอกกับเพื่อนทหารที่กำลังจะออกไปแนวหน้า ฉันจะช่วยพวกนายให้มากที่สุด การต่อสู้ของเขาไม่ได้อยู่ในสนามรบ แต่อยู่บนโต๊ะผ่าตัด ทหารคนแล้วคนเล่าถูกหามเข้ามา เขาเย็บแผล ห้ามเลือด ผ่าตัดโดยมีเพียงไฟฉายเล็กๆ เขาไม่รู้ว่าสงครามข้างนอกเป็นยังไงแล้ว หลายชั่วโมงผ่านไป เสียงปืนเริ่มสงบลง แต่แล้วทหารฝ่ายศัตรูคนหนึ่งถูกนำตัวเข้ามาในเต็นท์พยาบาล เขามีแผลฉกรรจ์ที่ท้อง เลือดไหลไม่หยุด การลังเล เพื่อนทหารของเขาพูดว่า หมอ ไอ้คนนี้มันเป็นศัตรูนะ ปล่อยให้มันตายไปเถอะ การกำมือแน่น แต่แล้วเขาก็พูดขึ้นมา ฉันเป็นหมอ ไม่ใช่ผู้พิพากษา ตราบใดที่เขายังหายใจ ฉันก็ต้องช่วยเขา การลงมือผ่าตัดโดยไม่ลังเล เลือดพุ่งกระจายเต็มมือของเขา แต่เขาโฟกัสแค่การรักษาชีวิต ศัตรูที่เขาช่วยไว้รอดมาได้ วันรุ่งขึ้นการรบยุติลงชั่วคราว การออกมาจากเต็นท์พยาบาลเห็นซากสนามรบที่เต็มไปด้วยเศษซากของการต่อสู้ เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม หลังจากเหตุการณ์นี้เพื่อนทหารของเขาเริ่มเข้าใจ คนที่เคยดูถูกเขาว่าไม่ใช่ทหารตัวจริง เริ่มเคารพเขา หมอ นายอาจไม่เคยยิงปืนใส่ศัตรู แต่วันนี้นายช่วยพวกเราทุกคน การเงยหน้ามองฟ้าแล้วรู้คำตอบในใจ ฉันอาจไม่ใช่นักรบที่ใช้ปืน แต่ฉันคือหมอที่ต่อสู้เพื่อชีวิต หลังจากสงครามจบลง การกลับมายังฐานทัพ ทุกอย่างเงียบสงบกว่าที่เคย แต่ภายในใจของเขายังเต็มไปด้วยคำถาม เขานั่งอยู่ในคลินิกสนาม ตรวจแผลให้ทหารที่รอดกลับมา แต่บางคนแม้ไม่มีแผลบนร่างกาย ก็ยังมีแผลในใจ เพื่อนทหารที่เคยรบเคียงข้างกันเข้ามาหาเขา หมอ ฉันไม่อยากฝันร้ายอีกแล้ว ฉันเห็นเพื่อนตายต่อหน้าทุกคืน การเริ่มตระหนักว่าสงครามไม่ได้ทิ้งไว้แค่บาดแผลทางกาย แต่มันทิ้งร่องรอยในจิตใจ เขาเริ่มสงสัย ฉันสามารถช่วยพวกเขาได้มากกว่านี้ไหม การตัดสินใจลาออกจากแนวหน้าและเข้าร่วมโครงการแพทย์สนามเพื่อช่วยเหลือทั้งทหารและพลเรือน เขาเสนอแนวคิดใหม่ให้กับกองทัพ เราไม่ควรแค่รักษาทหารของเรา แต่ควรช่วยเหลือทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม เขาเริ่มสร้างเครือข่ายแพทย์อาสาในพื้นที่สงคราม จัดตั้งศูนย์แพทย์ทหารสันติภาพที่ช่วยรักษาได้ทั้งทหาร ฝ่ายตรงข้าม และประชาชน ใช้ความรู้ทางการแพทย์และจิตวิทยาในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม ตอนแรกแนวคิดของเขาถูกต่อต้าน หมอจะไปช่วยศัตรูทำไม แต่หลังจากเห็นผลลัพธ์ทหารที่เคยเกลียดศัตรูกลับช่วยกันพาพวกเขามารักษา แม้แต่นายพลที่เคยแข็งกร้าวยังยอมรับและสนับสนุนโครงการของการ วันหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาทหารฝ่ายศัตรูที่เขาเคยช่วยชีวิตในสนามรบ ชายคนนั้นยกมือขึ้นทำความเคารพแล้วพูดว่า ขอบคุณที่ช่วยชีวิตผม ตอนนี้ผมเป็นหมออาสาแล้ว การมองชายคนนั้นแล้วอดไม่ได้ที่จะยิ้ม ฉันเคยคิดว่าศัตรูกับมิตรเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจน แต่ตอนนี้ฉันไม่คิดแบบนั้นอีกแล้ว ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไป จากที่เคยต้องเลือกระหว่างเป็นทหารหรือหมอ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าเขาสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างในแบบของตัวเอง หลายปีต่อมา การกลายเป็นหนึ่งในแพทย์ทหารที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด โรงพยาบาลสนามของเขาได้รับรางวัลจากองค์กรมนุษยธรรม ทหารรุ่นใหม่ต่างมองเขาเป็นแบบอย่างของนักรบแห่งชีวิต เขาถูกเชิญให้ไปพูดที่งานสัมมนาแพทย์ทหารระดับโลก เขามองไปรอบๆ และเห็นหมอทหารรุ่นใหม่ที่มีไฟในตัว เขายิ้มแล้วพูดว่า ผมเคยคิดว่าผมต้องเลือกระหว่างการเป็นหมอหรือทหาร แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าเราไม่ต้องเลือกระหว่างการปกป้องหรือการรักษา เพราะบางครั้งการรักษาก็คือการปกป้อง เสียงปรบมือดังกึกก้อง การก้มมองมือของตัวเองที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากการช่วยชีวิต และเขารู้ว่านี่คือทางที่เขาเกิดมาเพื่อเดิน